เมื่อสมัยรุ่นปู่ทวดตาทวดเรื่องอาวุธปืนนั้นเป็นเรื่องที่ไกลตัวและหายากมากหากจะมีไว้ครอบครองก็มีราคาไม่คุ้มกับการใช้งานทั้งตัวปืนทั้งกระสุนปืนแก๊ปก็ยังไม่เป็นที่นิยมมากนักในสมัยนั้นหากต้องการจะมีปืนเข้าจริงๆสักกระบอกก็ต้องมีปืนดีๆหากไม่ได้ก็อย่าไขว่คว้าหาเอามาเลยดีกว่าเพราะส่วนใหญ่ต้องการจะนำมาใช้ล่าสัตว์ใหญ่ๆที่อยู่ในป่าหรือไม่ก็พวกที่ออกมาทำลายพืชไร่พืชสวนของชาวบ้านแต่สำหรับคนที่เป็นพรานอาชีพที่มีฝีมือจริงๆอาวุธชนิดใดๆก็สามารถที่จะใช้ล่าสัตว์ได้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือว่าสัตว์ใหญ่ที่นิยมใช้กันอยู่ส่วนมากก็คือหน้าไม้หรือไม่ก็ธนูที่ปลายลูกศรนั้นทำมาจากเหล็กกล้าที่สามารถเจาะทะลุผิวหนังหนาๆของสัตว์บางชนิดได้เป็นอย่างดี ไม่มีสัตว์ชนิดใดจะรอดพ้นไปจากคมลูกศรของพรานพวกนั้นได้ตาพรานถิ่นเป็นลูกพี่ลูกน้องของตาทวดของข้าพเจ้าแต่มีประสบการณ์การล่าสัตว์มาอย่างโชกโชนมากกว่าตาทวดเพราะแกเริ่มหัดเข้าป่าล่าสัตว์กับพ่อไปตั้งแต่สมัยเด็กๆในขณะที่ตาทวดของข้าพเจ้ายังเที่ยวเตร่เล่นเป็นเด็กอยู่มาเริ่มล่าสัตว์เอาจริงๆจังๆก็เกือบอายุยี่สิบห้าปีเข้าไปแล้วเพราะเตรียมจะมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝาต้องหัดทำมาหากินกับเขาบ้าง แต่ก็สามารถเรียนรู้ได้ไม่ยากนักเสียอยู่หน่อยก็ตรงที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องวิชาอาคมหรือพิธีกรรมต่างๆที่พรานต้องทำเหมือนๆกันแต่การที่ต้องเข้าไปล่าสัตว์กับตาพรานถิ่นทุกครั้งก็เลยไม่ต้องทำอะไรพวกนั้นเพราะว่าตาพรานถิ่นเป็นคนทำเองจนเสร็จสิ้น ที่เหลือก็มีเพียงแค่ช่วยกันมัดห้างเพื่อรอดักยิงสัตว์ป่าเท่านั้นที่มันจะลงมาหากินหรือไม่ก็ผ่านเข้ามาเรื่องอาถรรพ์ลึกลับอะไรจำพวกนั้นตาทวดก็บอกว่ามีมากกว่าสมัยนี้เสียอีกสมัยก่อนมีพรานหลายคนที่เผลอหลับบนนั่งห้างแล้วก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเลยเพราะโดนดูดเลือดออกไปจนหมดตัวทั้งที่ก็มีเพื่อนที่นั่งเฝ้าเปลี่ยนเวรยามกันอยู่แท้ๆโดยไม่รู้ว่าอะไรมาแอบดูดเลือดเอาตอนไหนว่ากันว่ามันเป็นผีดูดเลือดบางก็ว่ามันเป็นสัตว์ป่าบางชนิดที่ชอบดูดเลือดของคนหรือว่าสัตว์ป่าด้วยกันโดยที่ไม่เคยมีใครพบเห็นตัวมันแม้แต่ครั้งเดียวพากันตายแบบไม่รู้ตัวมากันหลายคนแล้ว หลังๆก็เลยไม่มีใครกล้าหลับบนนั่งห้างอีกกลายมาเป็นข้อห้ามของพรานรุ่นหลังๆต่อๆมาแต่ตาทวดเข้าป่าไปกับตาพรานทินแกไม่เคยกลัวเรื่องพวกนั้นเลยก็เพราะว่ามั่นใจและเชื่อใจไม่ว่าจะเป็นการเลือกเอาต้นไม้มัดห้างการทำพิธีกรรมต่างๆอย่างรอบคอบโดยวิชาอาคมที่เข้มขลังที่ถ่ายทอดมาจากรุ่นปู่รุ่นพ่อที่ต่างกันรู้กันดีว่ามีความเข้มขลังเป็นอย่างดีแม้ว่าตาทวดของข้าพเจ้าจะไม่ได้สนใจเรื่องที่จะเรียนรู้แต่ตาพรานถิ่นแกก็ได้รับการถ่ายทอดมาจนหมดสิ้น ไม่มีทางที่จะมีภัยอันตรายกล้าเข้ามาย่ำกรายแน่ เพราะตัวตาพรานถิ่นเองก็เคยเข้าป่ามาตั้งแต่เล็กกับพ่อและเคยเห็นพ่อของแกใช้อาคมสะกดผีป่าด้วยหมุดที่ทำด้วยไม้และตอกขาไว้ที่ต้นตะแบกใหญ่ที่มัดห่างมาแล้วด้วยตาปล่อยให้มันสิงสถิตอยู่ในนั้นออกไปไหนไม่ได้เพราะมันชอบมารบกวนสมาธิตอนที่จะยิงสัตว์ป่าอยู่หลายครั้งจนสัตว์ป่าที่จะยิงหนีรอดไปได้ถึงได้รู้ว่าวิชาอาคมนั้นมีความเข้มขลังจริงๆตอนแรกที่ตาพรานถิ่นเห็นก็ยังกลัวๆพอได้ถ่ายทอดวิชาอาคมมาได้พอได้เห็นด้วยตาและได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมมาก็เริ่มมีความกล้ามากยิ่งกว่าเดิมพอผ่านไปหลายปีไม่รู้ว่ามีใครถอนหมุดออกจากต้นตะแบกใหญ่นั่นไปแล้วแถมต้นตะแบกใหญ่ที่เคยมัดห้างก็ดันมายืนต้นแห้งตายซากไปเสียอีกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก่อนที่ต้นตะแบกใหญ่จะยืนต้นตายนั้นเคยมีพรานที่ใช้เป็นที่มัดห้างยิงสัตว์ป่ามาแล้วหลายรายและก็เป็นต้นไม้ที่มีพรานนั่งห้างและโดนดูดเลือดตายบนนั้นมาแล้วเมื่อต้นตะแบกใหญ่ตายลงก็มีพรานย้ายไปมัดห้างอยู่ต้นไม้ต้นอื่นๆที่อยู่ไม่ไกลกันมากนักที่ชอบพากันเข้าไปมัดห้างอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นก็เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับโป่งที่มีสัตว์ลงไปหากินมากมายอีกฝั่งโป่งไม่ค่อยจะมีพรานข้ามไปมัดห้างอยู่กันมากนักเพราะว่ามีแต่ต้นไม้สูงใหญ่ที่อยู่ติดๆกันมากเกินไปอาจจะมีงูหรือไม่ก็ลิงข้ามเข้ามารบกวนหรือเป็นอันตรายได้ก็เลยชอบพากันมัดห้างอยู่แถวๆต้นตะแบกใหญ่ที่ยังมีต้นไม้ใหญ่ๆสูงๆอยู่อีกหลายต้นตาพรานถิ่นกับตาทวดก็เหมือนกันหลังจากที่ต้นตะแบกใหญ่ตายลงไปแล้วก็ย้ายไปหาที่มัดห้างบนต้นไม้ต้นใหม่ต้นไม้บริเวณใกล้เคียงกันก็มองเห็นนั่งห้างทั้งเก่าและใหม่เต็มไปหมดพอได้ต้นไม้เหมาะๆช่วยกันมัดห้างจนเสร็จยังไม่ทันที่จะมืดจะค่ำก็มีเสียงสัตว์ป่าร้องเสียงดังมาจากอีกฝั่งของโป่งซึ่งอยู่ไกลออกไปพอสมควรเสียงของมันคงจะถูกลูกดอกของพรานคนใดคนหนึ่งเข้าไม่รู้ว่ามีพรานเข้าไปดักยิงสัตว์ป่าอยู่ด้วยแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่าอยู่ไกลกันมากยังไงสัตว์ป่าก็ต้องลงมาทางนี้แน่และในช่วงกลางดึกตาพรานถิ่นก็ให้ตาทวดเป็นคนยิงสัตว์ป่าเหมือนทุกๆครั้งที่เข้าไปด้วยกันได้หมูป่าตัวหนึ่งตัวไม่ใหญ่มากนักพอได้แบกเอาออกไปได้เมื่อได้ตามที่ต้องการแล้วต่างกันนั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อยไม่ว่าเรื่องอะไรต่อมีอะไรเพื่อจะได้ไม่รู้สึกง่วงคุยกันไปจนไม่มีอะไรจะคุยกันอีกก็เลยนั่งพิงต้นไม้แงนขึ้นไปดูดาวดูดวงจันทร์ตาทวดก็เผลอเผลอเคลิ้มเคลิ้มไปเพียงแค่ครู่เดียวเท่านั้นก็มีความรู้สึกเจ็บแปลบๆที่ปลายนิ้วเท้าจึงได้ลืมตาดูแต่จู่ๆก็เหมือนว่ามีอะไรบางอย่างมาจับเข้าที่ขาแล้วก็ลากตกลงไปด้านล่างตาพรานถิ่นที่นั่งอยู่ใกล้ๆกันก็ยังคว้าไม่ทันเสียงตาทวดหล่นตบลงไปที่พื้นด้านล่างตามมาด้วยเสียงฝีเท้ากระโจนเข้ามาอย่างรวดเร็วและพุ่งพรวดเข้าหาร่างของตาทวดที่อยู่ด้านล่างยังมีอาการมึนงงจุกเสียดอยู่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามีบางอย่างกำลังพุ่งเข้าหาก่อนที่สิ่งที่พุ่งเข้ามาจะเข้าถึงตาทวดมันก็กลับกระเด็นออกไปซะก่อนด้วยอาคมที่ตาพรานถิ่นได้ทำเอาไว้รอบๆต้นไม้พอเห็นว่าอะไรเป็นอะไรตาทวดของข้าพเจ้าก็ตกใจ เพราะว่าร่างที่กระโจนเข้ามานั่นมันเป็นเสือลายพาดก่อนแถมยังทำท่าจะพุ่งเข้าใส่อีกแต่ก็เข้ามาไม่ได้ตาทวดจึงได้รีบปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างเห็นตาพรานถิ่นถือหน้าไม้จ้องมองไอ้ลายนั่นอยู่แต่ก็ไม่ได้ยิงพอตาทวดขึ้นไปได้แกก็บอกให้ตาทวดเป็นคนยิงตาทวดก็เลยคว้าเอาหน้าไม้ของตนใส่ลูกดอกแล้วก็ยิงลงไปหาไอ้ลายนั่นทันทีแต่ว่าลูกศรที่ถูกยิงออกไปจากหน้าไม้กลับกระเด็นออกไปไม่ได้ระคายผิวหนังของมันแม้แต่น้อยทั้งที่ลูกศรหัวของมันทำมาจากเหล็กกล้าแท้ๆทั้งแหลมทั้งคมกริบมองดูหน้าตาพรานถิ่นแกก็ยิ้มยิ้มและบอกว่ามันไม่ใช่เสือธรรมดาแกหมายความว่านั่นมันก็คือเสือผีหรือไม่ก็เสือสมิงก่อนที่จะยื่นลูกศรของแกที่ลงอาคมเอาไว้ให้แล้วพยักหน้าส่งสัญญาณให้ยิงตาทวดก็คว้ามาใส่หน้าไม้ง้างตั้งลำแล้วก็ยิงลงไปที่ล่างของไอ้ลายนั่นทันทีลูกศรลงอาคมพุ่งแหวกอากาศปักเข้าไปที่เบ้าตาของมันอย่างจังจนมันสะดุ้งเฮือกร้องเสียงลั่นก่อนที่จะตกใจกระโจนหนีไปอย่างรวดเร็วและยังคงร้องลั่นไปด้วยความเจ็บปวดแต่เสียงของมันที่ร้องออกมามันไม่เหมือนเสียงของเสือหากแต่ว่ามันเป็นเสียงกรีดร้องของผีสางนางไม้ซะมากกว่าเมื่อเห็นว่ามันคงจะไม่กล้าย้อนกลับมาอีกแน่สมกับที่ตาทวดเชื่อใจตาพรานทินว่าคงจะไม่มีอะไรกล้ามาย่ำกายตนได้พอนึกขึ้นมาได้ก็หันไปมองที่นิ้วเท้าของตนเองก็ยังเห็นว่ามีเลือดซึมๆออกมาอยู่ด้วยและยังมีร่องรอยคราบเลือดแดงๆที่พื้นนั่งห้างก่อนตกลงไปด้านล่างไม่มีบาดแผลไม่รู้ว่าเลือดซึมออกมาได้ยังไงแต่พรานถิ่นเองก็ไม่รู้ว่ามันฝ่าอาคมเข้ามาได้ยังไงด้วยหรือไม่มันก็อาจจะสิงสถิตอยู่ในต้นไม้ที่มัดห้างกันอยู่แกก็เลยหักเอาปลายลูกศรออกมาทำพิธีสะกดแล้วก็ตอกลงไปที่ต้นไม้ที่มัดห้างอยู่นั่นเองจู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องลั่นดังขึ้นมาแล้วก็เงียบไปเข้าใจว่ามันคงจะเจ็บปวดและคงจะออกมาดูดเลือดใครไม่ได้อีกรุ่งเช้าก็พากันปีนลงหามเอาหมูป่ากลับแต่สังเกตว่าหมูป่าถูกดูดเลือดออกไปจนหมดจนมีสภาพซีดเผือกไม่รู้ว่ามันเข้ามาดูดเลือดหมูป่าเอาตอนไหนคงจะก่อนที่หมูป่าตัวนี้สิ้นใจโดยที่ไม่ทันได้สังเกตโดยซ้ำว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่แต่ก็พอจะเดาออกว่ามันน่าจะเป็นผีป่านั่นเองช่วยกันหามเอาหมูป่าออกไปได้สักร้อยกว่าเมตรก็ไปเจอเข้ากับร่างของคนตายนอนอยู่กลางทางท่าทางเหมือนว่าจะเป็นพรานก็เลยช่วยกันพลิกหน้าหงายขึ้นมาก็เห็นที่เบ้าตามีลูกศรปักคาอยู่ด้วยและที่เอวก็ยังเห็นว่ามีหมุดไม้ที่พ่อของแกเคยสะกดผีป่าและตอกเอาไว้ที่ต้นตะแบกใหญ่แต่พรานถิ่นแกจำได้ทั้งลูกศรทั้งหมุดไม้นั่นที่ชายผู้นี้พกเอาติดตัวเอาไว้ก็คิดว่าคงจะเป็นคนที่ถอนมันออกนั่นเองไม่รู้อีท่าไหนถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิงไปได้ หรือไม่เสียงหญิงที่กรีดร้องเมื่อคืนก็น่าจะเป็นผีป่าที่ถูกหมุดไม้นั่นสะกดเอาไว้พอหลุดออกมาก็เลยมาสิงสู่อยู่ในร่างของพรานที่ถอนออกทั้งคู่น่าจะพากันไปกินเลือดเนื้อสดๆเข้าถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิงเพราะว่าผีนางไม้นั่นก็เคยดูดเลือดคนมาก่อนแล้วและแต่พรานคนที่ตายก็ดูแล้วน่าจะมีอาคมพอตัวอยู่เช่นกันแต่ก็ดันมาถูกนางผีป่าสิงสู่เข้าพอกลายไปเป็นเสือสมิงยังไม่ทันที่จะมีใครมาตกเป็นเหยื่อก็มาถูกลูกศรลงอาคมของตาพรานถิ่นจนตายหลังจากนั้นตาทวดของข้าพเจ้าก็เริ่มที่จะเรียนรู้วิชาอาคมติดตัวเอาไว้บ้างจากตาพรานถิ่นแม้ว่าไม่มากแต่ก็พอป้องกันตัวได้ยามเข้าป่าต่อต่อมาจึงได้กล้าเข้าป่าไปเพียงคนเดียวได้